สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเซต Insect Glaive ของ MonsterHunterWorld นะครับ ซึ่งเซตที่ผมใช้เนี่ยมันจะเน้น Critical เป็นหลัก แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอย่างรวบรัดให้ฟัง เซตที่ผมใช้เนี่ยเดี๋ยวมีตามนี้เลยครับ เริ่มต้นที่อาวุธนะครับ โดยอาวุธที่ผมใช้ในเซตเนี่ยจะเป็น True Gae Bolg มีค่า Affinity หรือค่า Critical Hit เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งถือว่าสูงเหมาะสำหรับสาย Critical อย่างนี้มาก ข้อเสียอย่างเดียวของ True Gae Bolg นะครับ มันจะมีค่าความคมที่ถือว่าค่อนข้างต่ำ มันจะส่งผลยังไงก็ถ้าเกิดค่าความคมของอาวุธต่ำเนี่ย damage ที่ออกมาได้มันก็จะต่ำตาม ในส่วนของหมวกนะครับ ผมจะใช้เป็น Draken Armet Alpha ซึ่งมันจะช่วยเพิ่ม Critical Boost แล้วก็ Airborne ครับ ในส่วนของชุดเกราะนะครับ ผมจะใช้เป็น Kushala Sista ครับ มันจะได้ค่า Handicraft สอง ซึ่งมันจะส่งผลให้ค่าความคมของอาวุธเนี่ยมากขึ้นครับ ส่วนของแขนนะครับ ผมจะใช้เป็น Draken Vambrace Alpha จะมีค่า Critical Eye สอง แล้ว Attack Boost ครับ ส่วนของสะโพกนะครับ ผมจะใช้เป็น Draken Coil Alpha เพิ่มค่า Critical Eye แล้วก็ Power Prolonger ครับ ในส่วนขาผมจะใช้เป็น Draken Greave Alpha เพิ่มค่า Attack Boost แล้วก็ค่า Critical Boost ครับ ส่วน Charm ในเซตนี้ผมจะใช้เป็น Handicraft Charm Level สาม ครับ อันนี้เป็นเพชรที่ผมใส่นะครับ ซึ่งจะมีเพชร Attack หนึ่ง เม็ด Expert สอง Critical หนึ่ง แล้วก็ Tenderizer สาม แล้วก็ Enhancer อีก หนึ่ง เม็ดครับ หลังจากที่ให้ดูชุดเกราะแล้วก็ให้ดูเพชรนะครับ ทีนี้ skill ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีรวมตามนี้นะครับ เริ่มจาก skill จากชุดเกราะนะครับ Soul of Dragoon Level สอง และ สี่ จะช่วยเพิ่ม damage ธาตุที่เป็นเป็นท่าโจมตีกลางอากาศที่เป็นท่ากระโดดนั่นแหละ แล้วก็เลเวลสี่จะเป็นทำให้เมื่ออาวุธตีติด Critical Hit เนี่ยจะไม่เสียค่าความคมครับ ต่อมา Critical Eye ก็เพิ่มค่า Affinity หรือค่า Critical Hit ครับ ต่อมา Skill Handicraft ช่วยเพิ่มค่าความคมของอาวุธ ผมจำเป็นต้องให้มันเลเวลห้านะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า True Gae Bolg เนี่ยมันข้อเสียของมันคือมีค่าความคมค่อนข้างต่ำ เพราะนั้นถ้าเกิดจะให้มันออกมาได้ damage สูงสุดเนี่ยต้องให้ค่าความคมเป็นสีขาว แล้วถ้าจะให้ได้สีขาวเนี่ยต้องให้ค่า Handicraft เนี่ยเลเวลห้า ต่อมา Skill Attack Boost นะครับ เอาแค่เลเวลสี่พอครับ เพราะว่าเลเวลสี่เนี่ยมันจะได้ค่า Affinity บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งถ้าเกิดเลเวลห้า หก เจ็ด ไปมันก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมจะไม่มีเพิ่มไปกว่านี้ครับ Skill Critical Boost นะครับ ช่วยเพิ่ม damage เมื่อติด Critical ซึ่งเลเวลสามก็จะช่วยเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Skill Weakness Exploit ครับ เพิ่มโอกาสตีติด Critical เมื่อตีโดนจุดอ่อนของ Monster ครับ ต่อมา Power Prolonger สำหรับ Insect Glaive นะครับ มันจะทำให้ buff เนี่ยอยู่ได้ยาวนานขึ้น ทำให้เราไม่ต้องเก็บ buff บ่อยๆครับ Skill Airborne ช่วยเพิ่ม damage ใน skill ที่แบบต้องโจมตีกลางอากาศหรือกระโดดโจมตีครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ภาพรวมนะครับ ก็อาวุธผมเนี่ยจะได้ค่า Attack ทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ ค่า Sharpness ก็จะแตะสีขาวหน่อย ส่วน Affinity จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ ก็อาจจะสงสัยกันว่ามันจะติด Critical ตลอดได้ยังไง เพราะอย่างนี้ครับ skill ของผมเนี่ยจะได้ค่า Critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก Weakness Exploit อีกครับ ก็รวมๆกันก็จะได้ติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีโดนจุดอ่อนครับ ตามปกติเนี่ยเมื่อตีติด Critical เนี่ยมันจะเสียค่าความคมเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าด้วยผลจาก skill Master Touch นะครับ ที่จะได้จากการใส่เซต Draken สี่ ชิ้นขึ้นไป ก็จะทำให้เราสามารถตีติด Critical ได้โดยที่ความคมไม่ลดลง ทำให้เราสามารถทำ damage สูงสุดได้อย่างต่อเนื่องครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเซต Insect Glaive ที่ผมใช้จะเป็นหลักๆอยู่ประจำนะครับ ซึ่งจริงๆมันสามารถแบบปรับแต่งให้เป็นพวก damage ธาตุอื่นๆอย่างนี้ด้วย เพราะว่ามันมี skill ที่แบบช่วยเพิ่ม damage ธาตุขณะกระโดดอยู่ด้วย ก็สามารถลองเอาไปปรับแต่งกันดูได้นะครับ และในสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปอธิบายรวบรัดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ